สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนเมษายนของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วไม่ชอบไม่สบายใจกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วยังพอเข้าหูอยู่บ้างนะคะ ยังพอแบบฟังต่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเล็กๆของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ออกมาให้ในทุกๆเดือนนะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าความรักความสัมพันธ์ของคนราศีสิงห์เป็นยังไงในเดือนเมษายนนี้ค่ะ หัวใจคุณจะเป็นสีอะไรนะคะ หัวใจคุณจะเป็นสีอะไร คนราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ทำไมเรารู้สึกเราได้กลิ่นพลังงานเก่านะ พลังงานเก่าพลังงานเดิมนะคะกำลังวนเวียนกลับมา วนเวียนกลับมาแบบว่า มาในรูปลักษณ์ใหม่ รูปแบบใหม่ ฟังก์ชันใหม่ คือ มาในแบบที่ ตัวคุณเองอาจจะแบบ เฮ้ย ทำไมเขาแบบดูเปลี่ยนไปวะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้คนราศีสิงห์เนี่ยนะคะ รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเราควร กลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ของเรากันดี หรือว่าเราควรจะมาแบบว่าลองพูดลองคุยกันดูไหม คุณมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับคนเก่านะคะ ติดต่อกับคนเก่า พลังงานเก่าๆ คนเดิมๆ หรือ อีกนัยยะหนึ่งก็คือจะมีคนที่ค่อนข้าง มีความพร้อม มีทักษะ มี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีคุณสมบัติตรงตามที่คุณต้องการเข้ามา ตรงตามที่คุณต้องการเนี่ยเข้ามานะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วแหละ คุณจะเปิดใจหรือเปล่า แต่เราคิดว่าคุณน่าจะเปิดใจนะ คุณน่าจะเปิดใจ คนคนนี้นะคะ จะมาในลักษณะแบบว่า คือคุณก็ บางคน อันนี้บางคนนะ มันขึ้นเป็นกิมมิคเล็กๆในไพ่อะค่ะ แต่เราจำเป็นต้องอ่านนะ คือบางคนเนี่ยเหมือน ตัวสิงห์เองอะค่ะ บางคนก็คือคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ แต่ว่าสถานะมันยังไม่ชัดเจนอะ ยังไม่ชัดเจน ตัวเขาเองเขาก็ยังไม่ให้สถานะคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่บังเอิญว่ามีใครคนเนี้ยเข้ามาแล้ว ฟังก์ชันมันครบ คุณก็คือเทใจให้เลยอะ เทใจให้เลยจริงๆ เทใจให้เลยนะคะ เทใจไปเลย แล้วก็พร้อม โอ้โห พร้อมไปต่อว่ะ ไปต่อเป็นครอบครัวกันไปเลยทีเดียวนะคะ เพื่อ ความมั่นคงของชีวิต ความมั่นคงของสภาวะจิตใจอารมณ์อะไรใดๆก็ตามนะคะ เอาเป็นว่าคนราศีสิงห์เนี่ย ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์จะเจอใครสักคนที่ ถูกตาต้องใจ แล้วก็ เรียกว่าคุณสมบัติเนี่ย คือพร้อมที่จะพร้อมควรค่าแก่การ มีเขาไว้เป็นพ่อบ้านแม่บ้านในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมา เป็นการมาเพื่อเป็นความสุข มาเพื่อเป็นความสุขนะคะ 10 ไม้เท้า จนเรียกว่าอะไรอะ คุณแทบไม่เชื่อว่าคนคนเนี้ย จะเข้ามาในชีวิตคุณหรออะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเขาตรงมากอะค่ะ เขาตรงมาก เขาได้ทุกข้อเลย เขาตรงมากจนคุณแทบจะ ตั้งตัวรับไม่ทันอะ ตั้งตัวรับไม่ไหว รับไม่ทัน บางทีอย่างที่เราบอกนะคะ บางครั้งก็สามารถเป็นในเรื่องของพลังงานคนเก่าได้เช่นเดียวกันนะคะ การกลับมาของเขาครั้งเนี้ยมันจะเป็น คือนึกออกปะ แต่เดิมอะตอนที่เลิกกันไป หรือตอนที่ห่างกันไปอะ พลังงานเขาเนี่ยก็คือตรงใจคุณอยู่แล้ว แต่บังเอิญมีเรื่องมีเหตุให้ต้องเลิกกันใช่ไหมคะ พอมีเหตุมีเรื่องให้ต้องเลิกกันไปเนี่ย ไอ้ความไม่น่ารักตอนที่เลิกกันไปอะ มันยังอยู่ในหัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสมบัติอย่างอื่นเขายังอยู่ แต่การกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะ เขาดันไปแบบ มีการไปปรับแก้ในส่วนที่มีปัญหาตอนที่ทำให้เลิกกันไป กลับมารอบนี้คุณก็เลยตั้งตัวไม่ทันเลยแบบ อุ๊ย ยังไงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ไปทางไหนดีอะ มันเกินคาด เกินคาดที่จะคิดที่จะคาดหวังนะคะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเกิดความ ลังเลใจ โลเลใจ เป็นคนโลเลนะ คนราศีสิงห์เนี่ย เกิดความลังเลในใจว่าแบบ เอ๊ะ ยังไงดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนมันต้านความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ คือใจก็คือต่อให้ปากอะพูดว่ายังไงก็ช่าง แต่ในใจก็คือแบบว่า เฮ้ย มันก็เกินนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนโสด อันนี้เหมือนอ่านเป็นพลังงานเก่าทั้งหมด แต่ถ้าเป็นคนโสดแบบโสดสนิทสนิทไปเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชีวิตนี้ไม่เคยใช้คำว่าแฟนกับใครเลย หรืออาจจะเคยใช้แต่แบบ puppy love อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตจริงๆจังๆยังไม่เคยใช้กับใคร คือคุณจะเจอเนี่ย คนที่ฟังก์ชันครบจนคุณรู้สึก ลังเลใจ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะตรงเกินไปไหม หรือ เขาทำไมดู เขาชอบเราจริงๆหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะ คำถามนี้มันจะเกิดขึ้นในใจว่า เฮ้ย เขาชอบเราจริงๆเหรอวะ มันใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันใช่ว่ะ มันใช่จริงๆนะคะ แต่มันใช่จริงๆนะคะ ก็คือ คุณ อะไรที่มันเกินสิ่งที่คุณคาดนั่นแหละ อะไรที่มันเกินสิ่งที่คุณคาดก็คือ มันมีโอกาสได้รับการปรับปรุงแก้ไข มันเป็นลักษณะของการ up level อะค่ะ มันเป็นการ up level ความสัมพันธ์ ของคุณ มันเป็นกึ่งการ up level แล้วก็กึ่งการซ่อมแซม เหมือนเขากลับมาเพื่อที่จะซ่อมแซมความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ณ ตอนนั้นมีจุดบกพร่องอะไร ในวันนี้เขาแก้ไขแล้ว แล้วกลับมาเจอกันในช่วงเวลาที่มัน โอเคอะที่มันถูกต้องในช่วงเวลาที่แบบว่าตัวคุณเองก็พร้อมจะรักใครสักคน ตัวเขาเองก็พร้อมที่จะปรับเพื่อใครสักคนนะคะ คุณหนีไม่ได้อะ คนราศีสิงห์หนีไม่ได้นะคะ จน มันสุดทางแล้วอะแกมันสุดทางแล้วนะคะ มันสุดทางแล้ว แล้วต้องหยุดคิด ต้องหยุดคิดกับตัวเองว่ายังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างเป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณจะต้องเถียงกับความรู้สึกของตัวเองในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องมีสติ มากๆ คุณมัวแต่คิดว่าตัวเองอ่ะไม่ควรค่า หรือบางทีเนี่ยคุณก็คิดว่าเขาอ่ะไม่คู่ควรกับฉันหรอก สิงห์บางคนมีคิดอย่างนี้นะคะ บางทีก็ไม่ใช่คนราศีสิงห์ แต่บางคนที่จะมีลักษณะนิสัยที่แบบว่าเขาไม่คู่ควรกับฉันหรอก ฉันแบบฉันดีกว่านั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย คนมั่นใจเบอร์นั้นก็มี แต่ลืมไปว่าในระหว่างที่ทางที่เราพัฒนาตัวเองเนี่ย เขาก็พัฒนาตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ ในใจคุณก็เลยสิงห์บางคนเนี่ยก็เลยจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบไม่เอาอะ คือนึกออกไหม มันเหมือนเป็นด้านขาวด้านดำที่คุยกันอยู่ในหัวที่แบบว่าด้านหนึ่งก็แบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเขาซ่อมวัฏจักรเขาซ่อมวัฏจักรเขาซ่อมความเป็นตัวเองโครงสร้าง ตัวแล้วก็หัวใจเขามาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวคุณยังติดอยู่ในที่เดิมอะ ยังติดอยู่ในที่เดิมในขณะที่เขาอะ move on จากความรู้สึกตรงนั้นแล้ว แล้วก็มาสร้างความสัมพันธ์ใหม่เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ที่มันแบบมันสดใสกว่าอะไรอย่างเงี้ยจนตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าพอตัวเองเป็นคนไม่ move อะ พอตัวเองเป็นคนไม่ move กลายเป็นว่า ก็เลยไม่กล้าที่จะเริ่มกับเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องอาศัยความดื้อแล้วแหละ อาศัยความดื้ออาศัยความพยายาม สำหรับใครที่มาส่องสิงห์นะคะสำหรับใครที่มาส่องสิงห์ ใครที่มาส่องสิงห์เราจะบอกว่าการพยายามแสดงตัวตนให้เขาเห็นอย่าพยายามบุกมากเพราะตอนนี้คือเขาแทบจะตั้งรับไม่ไหวสิงห์เนี่ยถ้าเจอคนตื้อสิงห์จะตั้งรับไม่ได้คือเหมือนดูจะเป็นคนกล้าดูเป็นเจ้าป่าดูเป็นสิงห์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่แล้วยังไงก็เถอะ สิงห์เนี่ยก็ยังมีความแบบว่าพอเจอคนที่เอาจริง พอเจอคนที่เอาจริงแล้วเขาจะแบบเฮ้ย หันกลับมาได้จ้าอะไรอย่างเงี้ยคือสิงห์ก็จะคือตีมึนน่ะยืนนิ่งๆแล้วก็แบบดื้อๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจากสิงห์จากเสือก็จะกลายเป็นแมวตัวน้อยๆที่แบบว่า แมวกวนประสาทอะค่ะ จะเป็นไปในทางนั้นมากกว่าจะเป็นแบบว่าพวกแบบแมวกวนประสาทอยากรู้ว่าจะพยายามอะไรได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคุณก็คือกวนคืนได้เลยกวนคืนได้เลยสำหรับคนที่มาส่องสิงห์นะคะกวนคืนไปเลยก็คือแบบเฮ้ยพยายามทำให้ใจเขาหวั่นไหวนะคะพยายามทำให้หัวใจของสิงห์เนี่ยค่อยๆแบบ อ่อนไหว แล้วก็เพราะตอนนี้เขากำลังสับสนอยู่ สิงห์กำลังสับสน แล้วสิงห์กำลังแบบว่าชั่งใจกับตัวเองว่าเอายังไงดี เอายังไงดี แต่สำหรับคนที่มาส่องสิงห์เราแนะนำให้ตื้อนะคะ ตื้อแต่อย่าตื้อแบบน่ารำคาญนะ หมายถึงว่าแบบ พยายามแบบว่าให้ เขา ได้เห็นเรื่องราวของเราอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เรามาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าว่าอยากบอกอยากแนะนำอยากเตือนอะไรคนราศีสิงห์นะคะ สัญญาณเตือนมาแล้วนะคนราศีสิงห์ เขาจะส่งสัญญาณบางอย่างมาแล้วนะ คนราศีสิงห์เนี่ยช่วยแบบว่าแหวกม่านออกมาดูนิดนึงนะจ๊ะว่าแบบเอ๊ะใครนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองพยายามเอาจริงๆอ่ะไม่ต้องเปิดใจให้เขาเห็นตรงๆก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เป็นสิงห์ ไม่ต้องเปิดใจให้เขาเห็นตรงๆก็ได้ แค่แบบว่า ให้อย่าทำให้เขารู้สึกอึดอัด ถ้าคุณอยากไปต่อกับเขานะ Keep an open mind เห็นไหมไพ่ยังบอกเลย Keep an open mind เปิดใจนิดนึงได้ป่ะ เปิดใจนิดนึงนะคะ คือบางทีเราก็ต้องแบบว่า อย่างเราจะเป็นหนึ่งในคนที่มักพูดเสมอว่า เราเชื่อว่าการอ่านหนังสือเล่มเดิมอะมันไม่ผิดหรอก การกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิม ถ้ามันเป็นหนังสือที่ไม่ใช่ฝันร้ายของเราขนาดนั้นอะ การกลับไปอ่านเราต้องเข้าไปดูว่าในมันเปลี่ยนแค่ปกไหม หรือข้างในมันเปลี่ยนไปนะคะ แต่สัญญาณเตือนครั้งเนี้ย ขอให้คุณลองแบบเปิดใจ เปิดใจแล้วก็ลองเก็บข้อมูลเขาดูนะคะ ไม่ต้องรีบเปิดใจให้เขาขนาดนั้นก็ได้ แต่แบบว่า เปิดใจในที่นี้หมายถึงเปิดใจตัวเองนะ เปิดใจตัวเองที่จะเรียนรู้ ค่อยๆดู ค่อยๆสังเกตการเขาไป ทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเปิดใจให้เขาเลยดีไหม แค่คุณไม่สร้างความอึดอัด สภาวะ ความอึดอัด ความแบบ ไม่ชอบเขาแบบอย่าเข้ามานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าใจนี้มันยังไปต่อคนคนนี้ได้อยู่ ก็แค่อย่าสร้างความอึดอัดที่เหลือคือปล่อยเป็นธรรมชาติของตัวคุณเลย ที่สำคัญ รักตัวเองให้มากกว่าการรักคนอื่นนะคะ นี่คือดวงทั้งหมดของคนราศีสิงห์ ขอให้คนราศีสิงห์นะคะ เจอคนที่แบบว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ คนราศีสิงห์จะได้แบบว่า เสียอาการ เราอยากเห็นคนราศีสิงห์หลายๆคนเสียอาการนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ keep an open mind นะคะขอให้เจอรักดีๆ ขอให้เจอรักที่ทำให้หัวใจคุณเต้น แล้วก็แบบว่าชุ่มฉ่ำเนาะ หน้าร้อนนี้ก็อยากให้หัวใจคุณชื่นบานนะคะ จะได้แบบว่าไม่อารมณ์เสียไม่หงุดหงิดนะจ๊ะ ยิ่งหน้าร้อนอุณหภูมิสูงเท่าไหร่ คนยิ่งหงุดหงิดง่ายนะคะ ขอให้โชคดีในความรักค่ะ ขอให้เจอรักดีๆ ขอให้เจอคนดีๆ อย่าเจอคนไม่ดีนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ